Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with SINGHA Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast ครับ และนี่คือรายการ In Focus ครับ In Focus ใน episode นี้นะครับ ผมมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งในการแข่งขันกอล์ฟอาชีพนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง All Thailand Golf Tour ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีผู้เชี่ยวชาญด้านพยากรณ์อากาศหรือว่า Weatherman นะครับ แต่ว่า Weatherman นั้นมีหน้าที่อะไรอย่างไร มีที่มาอย่างไร ทำไม All Thailand Golf Tour ถึงเริ่มมี Weatherman ต้องถามจากท่านนี้นะครับ นั่นคือคุณจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐ ซึ่งเป็น Tournament Director ของ All Thailand Golf Tour อยู่ในสายแล้ว พี่จิตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
ครับผม พี่จิตรสบายดีครับ
เออสบายดีครับช่วงนี้ไม่ได้เดินทางต่างประเทศ
ครับผม ครับผม เผอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฟ้าฝนตกกันบ่อย ก็เลยนึกถึงอาชีพนี้ว่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจในวงการกีฬา แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งกับกอล์ฟ นั่นก็คือ Weatherman Weatherman เนี่ยหน้าที่หลักๆคืออะไรครับ
โอเคครับ คือ Weatherman ในความหมายของการแข่งขันกอล์ฟเนี่ยนะฮะ ก็หมายถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสภาพอากาศณสนามแข่งขันเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่การพยากรณ์อากาศนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาทำหน้าที่ณสนามแข่งขัน แล้วก็
ครับ
Weatherman เนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบสภาพอากาศ แล้วก็รายงานตรงให้กับ Tournament Director เพื่อตัดสินใจนะฮะ
ครับ
การตรวจสภาพอากาศของ Weatherman เนี่ยเนื่องจากว่ามาอยู่หน้าสนามแข่งขัน แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ จึงมีความแม่นยำนะฮะ ดังนั้นเหตุผลหลักในการต้องมี Weatherman เนี่ยก็คือเพื่อความปลอดภัยครับ
ครับ
ความปลอดภัยของนักกีฬานะถ้าเป็นกีฬากอล์ฟก็รวมถึงแคดดี้นะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสนามแข่งขันผู้ชมนะ ก็หลายรายการที่มีการถ่ายทอดสด เจ้าหน้าที่ที่มีมีความมีอันตรายมากๆเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำการถ่ายทอดสด แล้วก็ต้องประจำอยู่บนเครนนะครับ
ครับ
ซึ่งเครนบางตัวเนี่ยก็มีความสูงจากพื้นถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ
อือหือ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนทีวี tower ด้วย เพราะว่าอยู่ในที่สูง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกฟ้าผ่านะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีการใช้โดรนก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ประจำเครนดังกล่าวอยู่ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ย สมัยก่อน All Thailand Golf Tour เนี่ย ไม่มี Weatherman แต่มีอุปกรณ์ที่ใช้วัด ระยะห่างของประจุไฟฟ้าในอากาศ ถ้าเทียบความแม่นยำพอมี Weatherman แล้วเนี่ย มัน มันดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนฮะคือ ความเป็นมาของเรื่อง Weatherman เนี่ยก็ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อน
ครับ
เริ่มจากเดิมเลยเนี่ยนะถ้าย้อนกลับไปสักยี่สิบปีนะครับ
ครับ
ก็คือ อุปกรณ์ในสมัยยี่สิบปีที่แล้วก็คือตาเปล่าของเวทของ Tournament Director แหละครับ
อือหือ อือหือ
นะก็หมายถึงว่าถ้ามี Tournament Director ที่มีประสบการณ์สูงก็ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหากไปเจอ Tournament Director ที่ขาดประสบการณ์เนี่ยก็อาจจะอันตรายได้
อือหือ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนามาด้วยโดยใช้เครื่องมือซึ่งเครื่องมือในสมัยต่อมาเนี่ยนะฮะ ก็ก็คือเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเครื่องวัดประจุไฟฟ้าแบบมือถือนะครับ
ครับ
ซึ่งเครื่องวัดประจุชนิดนี้นะฮะ จะเตือนเมื่อมือเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว หมายถึงว่าอะไรฮะหมายถึงว่ามีฟ้าผ่าแล้ว
อืม ครับ
เครื่องเครื่องจึงจะเตือน
ครับ
ซึ่งซึ่งถือว่าอันตรายมากครับเพราะว่าเป็นการเตือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วนะฮะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็จนถึงล่าสุดเนี่ยครับซึ่งใน All Thailand Golf Tour เราเนี่ยแล้วในประเทศไทยเพิ่ง นำการ Weatherman มาใช้เนี่ยนะก็จะเป็นการใช้ Weatherman ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากนะครับ
ครับ
ซึ่ง อุปกรณ์ณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลักๆสามส่วนนะครับ
ครับผม
ส่วนที่หนึ่งก็คือตัวเรดาร์
ครับ
เรดาร์นี่ก็จะเป็นแบบแอนิเมชันด้วยนะฮะก็หมายถึงว่า
ครับ
สามารถดูการเคลื่อนไหวของกลุ่มฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะฮะว่า ห่างจากสนามเท่าไหร่ทิศทางเคลื่อนที่อย่างไรแล้วอีกกี่นาทีถึงจะถึงสนามแข่งขัน
อือหือ
ซึ่งซึ่งทำให้ประเมินสถานการณ์ได้แม่นยำแล้วก็สามารถหยุดการแข่งขันได้ทันทีนะครับ
ครับ
อุปกรณ์ชนิดที่สองเนี่ยนะฮะ ก็คือ เป็นเครื่องวัดประจุไฟฟ้า
ครับ
ณสนามแข่งขันที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ
ครับ
ตรวจวัดประจุไฟฟ้าที่มีอยู่ในรัศมี สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยได้อย่างแม่นยำนะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่ามีราคาแพงแล้วก็มีความจำเป็นมากนะครับซึ่ง
อือหือ ครับ
ซึ่งในประเทศไทยผมเชื่อว่าน่าจะมีอยู่สัก สองเครื่องเองครับ สองถึงสามเครื่องเท่านั้นเองครับ
ครับ
นะแล้วก็อุปกรณ์ตัวที่สามก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ฮะที่ต่อต่อจากเครื่องวัดประจุไฟฟ้าแล้วก็แปลงเป็นรูปกราฟแล้วก็เป็นรูปตัวเลขนะทำให้เข้าใจง่ายและรวดเร็วครับ
ครับ อืม ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยี แต่จริงๆแล้ว Weatherman เนี่ยเป็นส่วนประกอบของทัวร์ระดับนานาชาติเกือบทุกทัวร์เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนฮะว่าในทัวร์ของโลกเนี่ยมีการใช้ Weatherman อยู่ เอ่อเรียกว่าทุกรายการก็ว่าได้นะ
ครับ
เรียกว่าต้องมีฮะ
อ่าฮะ
ไม่มีไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะ
ครับ
อ่า แล้วก็การใช้ Weatherman เนี่ยควรจะเป็นลักษณะ on-site เท่านั้นนะหมายถึงว่า นำ Weatherman เนี่ยมาประจำณสนามแข่งขันเลยนะครับ
อือหือ อือหือ
จะมีการใช้ Weatherman อีกแบบหนึ่งซึ่งเราจะเรียกว่าแบบ mobile
ครับ
ซึ่งซึ่งหมายถึงการแข่งขันบางบางรายการเนี่ยงบประมาณอาจจะน้อยก็เลยใช้แบบ mobile
ครับ
หมายถึงว่าอะไรฮะหมายถึงว่า ให้ตัว Weatherman เนี่ยไม่ต้องมาประจำณสนามแข่งขัน
อือหือ
ให้ดูอยู่ที่สำนักงานนะครับแล้วถ้าหากว่ามีเหตุการณ์เนี่ยจึงโทรแจ้งแล้วก็ โทรมาแจ้ง Tournament Director แล้วก็ตัดสินใจกันครับซึ่ง
อ๋อครับ
ถ้าหากว่าแบบหลังเนี่ยก็จะมีความผิดพลาดค่อนข้างสูงครับ
อืม แต่อย่างนี้เนี่ยถ้ามาประจำอยู่ที่สนามเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าอีกประมาณเท่านี้นาทีอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเข้ามาประมาณนานขนาดนี้เราจะกลับมารีซูมได้คร่าวๆประมาณนี้ถึงขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับคือ เครื่องไม้เครื่องมือที่ปัจจุบันที่บอกเนี่ยนะฮะก็สามารถบอกได้เลยครับว่า กลุ่มฝนที่จะเข้าณสนามเนี่ยจะถึงภายในกี่นาที
ครับ
นะซึ่ง การหยุดการแข่งขันที่ดีเนี่ยนะ ควรจะเป็นการหยุดการแข่งขันเมื่อก่อนที่ฝนจะตกหนักหรือว่าก่อนที่จะมีฟ้าผ่าเนี่ย
ครับ
ประมาณสิบห้านาที เพราะว่าในการเคลียร์สนามเนี่ยนะก็จะต้องใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับในการเคลื่อนย้ายนักกอล์ฟเคลื่อนย้ายผู้ชมเคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่ออกจากสนาม
ครับ อือหือ
เข้าในอาคารที่แน่นหนาก่อนแล้วฝนจึงตกลงมาหรือฟ้าผ่า
ครับ
ซึ่งก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยทุกคนเนี่ยปลอดภัยครับ
ครับ จากที่ทราบมาคร่าวๆ Weatherman ที่ทาง All Thailand Golf Tour มีเนี่ยช่วงหลังก็ไป ก้าวไปทำงานระดับอินเตอร์กับพวกเอเชียนทัวร์ในหลายๆรายการเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนฮะว่าการ Weatherman เนี่ยปัจจุบันทีมที่ ทำหน้าที่ให้กับ All Thailand Golf Tour เนี่ยนะฮะ ก็ ไปรับหน้าที่ทำหน้าที่ในรายการใหญ่ๆของ Asian Tour แล้วก็บางรายการที่ Asian Tour คู่กับ European Tour ด้วยนะฮะ
อืมครับ
ซึ่งซึ่งหลักๆก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีนะครับซึ่งซึ่งถือถือได้ว่าเทียบเท่ามาตรฐานระดับโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือการสื่อสารนะฮะ
อือหือ
ซึ่งการการสื่อสารซึ่งใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องแม่นยำนะฮะ
ครับ
ผิดพลาดไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งในกอล์ฟที่ถือว่าทรงคุณค่าไม่น้อยเลยเพราะว่าพี่จิตรเคยบอกว่าในเมืองนอกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ ทำรายได้ได้ดีในทัวร์นาเมนต์กีฬาอาชีพเลยใช่ไหมครับ
ครับก็หมายถึงว่าทุกรายการแข่งขันในรายการใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ เป็นข้อกำหนดเลยครับครับว่า รายการแข่งขันนั้นจะต้องมี Weatherman ประจำณสนามแข่งขันนั้นๆ
ครับ
ซึ่งหมายซึ่งหมายถึงว่าการแข่งขันในทั่วโลกเนี่ยมันมีปีหนึ่งเป็นหลายร้อยรายการนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีจำนวนทัวร์นาเมนต์หลายร้อยรายการให้กับ Weatherman เพื่อทำหน้าที่กันนะครับ
อือหือ
ส่วนใหญ่ก็คือจะแบ่งโซนกันครับ คนที่อยู่ในอเมริกาก็ทำงานในอเมริกา คนที่อยู่ที่ยุโรปก็ทำงานในยุโรป
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางเอเชียก็จะทำงานในเอเชียซึ่งก็ ถ้าหากว่าไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยแน่นอนนะว่า Weatherman เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานครับที่ ที่เรียกว่า busy กันพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีรายได้ที่ดีพอสมควรครับ
ครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งอาชีพคร่าวๆที่น่าสนใจนะครับ ก็รายละเอียดหลักๆ ขอบคุณโปรจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐ Tournament Director ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวในลำดับต่อไปเนี่ยจะขออนุญาตจากพี่จิตรเนี่ยไปคุยกับ Weatherman ซึ่งจะให้ข้อมูลว่าไปทำยังไงถึงจะเรียนรู้ด้านการเป็น Weatherman แบบนี้ได้ครับ
โอเคครับได้เลยครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณคุณจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จากคุณจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐ Tournament Director ตอนนี้แขกท่านต่อไปอยู่ในสายแล้วครับ นั่นคือนาวาอากาศโทรพินจิตขันที หรือว่าอาจารย์รพินที่เป็น Weatherman ของ All Thailand Golf Tour สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหนึ่งครับยินดีที่ได้เจอกันครับ
ครับผม ครับผมเราไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
ทางเสียง ครับผม
ขออนุญาตถาม ผมถามคุณจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐเรื่องของความสำคัญแล้วว่า Weatherman มีหน้าที่อะไรอย่างไรบ้าง แต่ทีนี้เนี่ยคนที่จะมาเป็น Weatherman เนี่ยอย่างอาจารย์รพินเนี่ยครับ หรือว่าคนที่มาทำหน้าที่นี้ต้องไปเรียนรู้ด้านไหนต้องไปจบอะไรมาครับ
ครับสำหรับผมเนี่ยเมื่อช่วงก่อนที่จะมาทำด้านกีฬากอล์ฟผมก็จะ ศึกษาด้านอุตุนิยมวิทยาจากกองทัพอากาศนะครับเป็นหลักสูตรซึ่งเปิดในกองทัพอากาศหลักสูตรสองปี
ครับผม ครับ
ครับเมื่อเมื่อจบศึกษาจบแล้วเราก็จะมีการศึกษาเพิ่มเติม ในหลักสูตรต่างๆนะไปไปศึกษาเพิ่มเติมที่กรมอุตุนิยมวิทยาครับ
อ๋อที่กรมอุตุเขามีเปิดคอร์สอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับก็จะมีเป็นข้อตกลงกันระหว่างกองทัพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งมีการ เอ็ม โอ ยู กันว่า อาจจะมีหลักสูตรแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับ อืม อันนั้นเป็นของกองทัพ สำหรับบุคคลทั่วไปที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับด้านอุตุนิยมวิทยานี้ต้องไปเรียนอะไรอะครับ
ครับผม ด้านอุตุนิยมวิทยานี้ก็จะมีทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะจะเปิดรับเป็นครั้งคราวไปนะครับ แต่จะต้องรับจากผู้ที่จบ
อืมครับผม
โปรแกรมวิทยาศาสตร์แผนการเรียน
อ๋อ
คณิตมาครับ
อ๋อครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วใช้จริงๆใช้เวลาเรียนประมาณเท่าไหร่ถึงจะออกมาทำงานด้านอย่างนี้ได้อะครับ
สำหรับตัวผมเอง ก็ได้อาศัยประสบการณ์จาก ที่ทำงานในกองทัพอากาศมาประมาณสามสิบปีนะครับ
โอ้โหครับ
สามสิบปีแต่ทำด้านพยากรณ์อากาศก็อยู่สักประมาณยี่สิบห้าปีครับคุณหนึ่ง
โอ้โห ก็ยาวก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยาวนานมาก แล้วสมมุติเกิดมีผู้ฟัง หรือว่ามีคนที่ฟังรายการเราเนี่ยเขาคิดว่าวันหนึ่งเขาอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้บ้างเนี่ย มันควรจะต้องเตรียมตัวสักกี่ปีครับ กว่าจะออกมาทำงานพอได้อะครับ
ประสบการณ์นี่ก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศการดูเมฆนะครับต้องเริ่มต้นเลยมันจะเป็น
ครับ
step step มานะผมจบมาเนี่ยก็จะ ดูเรื่องการดูเมฆนะการ ทิศทางความเร็วลมนะครับและหลักสูตรต่างๆเนี่ยสองปีที่กองทัพอากาศ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับ
โอ้ก็ก็ไม่ไม่น้อยแต่ว่าพอมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน อุตุนิยมวิทยาหรือว่า Weatherman ของกอล์ฟแล้วเนี่ย เอ่อหลักๆเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยต้องดูอะไรบ้างครับเพราะผู้บรรยายฝรั่งหรือว่าแม้กระทั่งผู้บรรยายไทยแบบผมก็จะพูดเลยว่าประจุไฟฟ้าในอากาศมันมากเกินไอ้คำว่ามากเกินเนี่ยจริงๆของ
ครับ
Weatherman เขาดูอะไรยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับการพิจารณาค่าประจุไฟฟ้าเนี่ยทาง Weatherman เนี่ยก็จะมี เวลาเราเข้าสนามเข้า onsite เนี่ยนะครับจะมี เครื่องมือวัดค่าประจุไฟฟ้าไปติดตั้ง
ครับผม
นะครับ แล้วก็เราก็จะดูจาก ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะฮะแล้วก็ภาพจากเรดาร์ตรวจอากาศ
ครับ ครับ
ซึ่งเรดาร์ตรวจอากาศนี่ก็จะ sweep กวาดทุกประมาณหกนาทีนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะคำนวณทิศทางสภาพอากาศต่างๆสำหรับสภาพอากาศนี่เราจะเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องเลยครับกรณีที่มีสภาพอากาศนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผม โอเคทีนี้เนี่ยมันมีตัวไหนที่บอกไหมครับว่าเอ่อ พอ ไฟฟ้าประมาณเท่านี้หรือว่าค่าประมาณเท่านี้เนี่ยควรจะต้องระวังหรือต้องหยุดการแข่งขันแล้วครับ
ครับเราก็จะดู ความกว้างและความยาวของกลุ่มพายุฟ้าคะนองนะ
ครับผม
ในทิศทางที่จะเคลื่อนที่มายังสนามกอล์ฟของเรา
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะดูจากค่าประจุ
ครับ
เมื่อค่าประจุไฟฟ้ามันจะเริ่ม step จากระดับ ในอากาศเนี่ยขึ้นจะโชว์ที่ประมาณ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ปกตินี่ก็ประมาณ สามร้อย สองร้อย สามร้อยแล้วแต่กลุ่มเมฆที่ลอยผ่านนะครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าเริ่มเป็นกลุ่มฝนเนี่ย ที่เริ่มมีความเข้มของน้ำฟ้าขึ้นแล้วเนี่ยและโอกาสที่จะเกิดประจุไฟฟ้าถ่ายเท
ครับ
ค่าประจุนี่ก็จะไต่ระดับไปจนถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะฮะโวลต์มิเตอร์นะ
ครับ
ซึ่ง มันก็จะแสดงเป็นสาม step สำหรับเครื่องเครื่องวัดประจุเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
พอจะเริ่ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเริ่มออกเป็นสีเขียวๆอ่อนๆครับ
ครับ
พอขั้น step ต่อไปพอเริ่มแรงขึ้นจะเริ่มเป็นค่าประจุ
ครับ
จะส่งสัญญาณหน้าจอเป็นสีเหลือง
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นพอค่าประจุไต่ระดับขณะมีพายุฟ้าคะนองเข้ามาใกล้ณสนามการแข่งขันเนี่ย
ครับ
ประจุนี่ก็จะไต่ขึ้นตามลำดับบางครั้งก็ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
ขึ้นไปถึง ลบหมื่นโวลต์ก็ยังมี
โอ้
เจอกันบ่อยๆในฤดูฝนนะครับ
ครับ ครับ โอเคอย่างนั้นก็คือต้องหยุดการแข่งขันทันที
ครับต้องหยุดเพื่อคือคือทาง weatherman เนี่ยก็จะมีการประสานงานอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดกับทาง Tournament Director
ครับผม
ผู้อำนวยการแข่งขันเนี่ยนะฮะว่า ถ้ารัศมีของกลุ่มฟ้าคะนองกลุ่มนี้เข้ามารัศมีสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรแล้วเนี่ย ก็จะแจ้งให้ Tournament Director ทราบ ซึ่งจะได้มีการวางแผนในการ เคลื่อนย้าย นักกอล์ฟ เข้ามายังคลับเฮาส์กรณีที่ มีสภาพอากาศรุนแรงและมีอาจจะเกิดฟ้าผ่าขึ้นได้ครับ
ครับ สมมุติว่าถ้าเราสามารถจริงๆมันต้องดูประกอบกันหลายอย่างใช่ไหมครับดูทั้งเมฆทิศทางลมดูค่าของการวัดโวลต์มิเตอร์ในอากาศด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ โอกาสที่มันจะผิดเพี้ยนเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับการปฏิบัติงานใน on-site นี่ผมว่า โอกาส ผิดพลาดนี่ค่อนข้างจะน้อยนอกจาก ลมจะเปลี่ยนทิศทางโดยกระทันหันนะ
อ่าฮะครับ
แต่ แต่เท่าที่ปฏิบัติมาเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นไปตามที่พยากรณ์ไว้เพราะว่าเนื่องจากเราไป ดูสภาวะหรือสภาพอากาศจริงด้วยและเราก็จะดูหน้าจอด้วยนะประกอบกันครับ
ครับ ครับ ทีนี้เนี่ยหยุดเนี่ยไม่ไม่ไม่แปลกเพราะว่า หยุดเนี่ยมันสามารถหยุดได้แต่ตอนที่จะต้อง resume หรือกลับมาแข่งขันเนี่ยผมเห็นแล้วพอมี Weatherman แล้วเนี่ยเราสามารถระบุได้เกือบจะเป็นนาทีเลยด้วยซ้ำว่าอีก สิบนาทีอีกสิบห้านาที เมฆกลุ่มนี้จะเคลียร์แล้วเราจะกลับมาแข่งขันได้เนี่ยอันนี้เนี่ย แสดงว่ามันมันเป็นประมาณนั้นเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับคือคือ จะพูดว่าใกล้เคียงที่สุดก็ได้ครับคุณหนึ่งเพราะว่า
อือฮึ
กรณีเมื่อหยุดทำการแข่งขันแล้วเนี่ยทาง weatherman ก็จะเฝ้าติดตามกลุ่มฟ้าคะนองหรือกลุ่มฝนนั้นๆอยู่
ครับ
รวมทั้งดูติดตามค่าประจุไฟฟ้าด้วย
ครับ
นะครับเมื่อทิศทางเคลื่อนเข้ามายังสนามนะฮะเราก็จะคำนวณได้ว่าจะอยู่ที่สนามกี่นาที
ครับ
โดยคำนวณจากพื้นที่กว้างคูณยาวของกลุ่ม thunderstorm นั้นๆนะพายุฟ้าคะนองนั้นๆและเมื่อทิศทางลมพัดออกจากสนามไปเนี่ย
ครับ
พอทุกหกนาทีเรดาร์ก็จะทำการ sweep หรือกวาด
ครับ
เราก็จะมาดูและก็ทำการ mark mark ในหน้าจอเนี่ยว่าระยะ หกนาทีเนี่ยเคลื่อนที่ไปกี่กิโลเมตร
อือฮึ
อันนี้ฮะจะทำการให้เราคำนวณได้ค่อนข้างจะถูกต้องและแม่นยำครับคุณหนึ่ง
อืมครับผม เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ดูเว็บไซต์ที่ระบุทิศทางเรดาร์คร่าวๆแล้วมาคำนวณเองจริงมันต้องมันต้องมีอุปกรณ์วัด on-site แล้วก็อย่างอื่นประกอบกันหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ต้องมีเครื่องวัดประจุเป็นสำคัญแล้วก็ติดการการเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องนี่ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับคุณ
ครับ สมมุติว่าถ้า มีความรู้มีอุปกรณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยจริงๆ Weatherman เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องระ จำกัดอยู่แค่ประเทศไทย ก็ไปทำงานต่างประเทศกับกอล์ฟในรายการอื่นๆก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็ประสบการณ์ผมก็ไป ไปมา ล่าสุดนี่ไปที่สิงคโปร์โอเพ่นนะฮะที่เกาะเซนโตซา
อ๋อครับ
ไปเมื่อเมื่อก่อนจะสองปีที่แล้วครับเมื่อมกราปีก่อนโน้น
โหอัน
ไปแมตช์ของสิงคโปร์โอเพ่นนะครับ
อันนั้นยิ่งหนักเลยนะครับ เพราะว่ามันฝนตกทุกปีเลยนะครับ
ครับและล้อมรอบมาไวไปไวครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
สภาพอากาศนี่รุนแรงมากครับ
ครับ โอ้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง น่าเสียดายเผอิญเราไม่ได้เจอกันเพราะโควิด
ครับ
ถ้ามีโอกาสเจอกันในทัวร์นาเมนต์เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะนำเป็นคลิปไปถ่าย แล้วออกทาง YouTube All Thailand ดีกว่าครับว่าไอ้หน้าจอที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันมีหน้าตาอย่างไรกันแน่
ครับ
ครับผม
แล้วผม ขอสั้นๆอีกสักนิด
เชิญเชิญเลยครับอาจารย์ละพินครับ
ได้ไหมครับ ก็สำหรับการพยากรณ์อากาศเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าจะมีอยู่สองรูปแบบ
ครับ
onsite ที่ไปพบกับคุณหนึ่งบ่อยๆในรูปแบบหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
mobile
อ่าครับ
สำหรับ mobile มีความแม่นยำอาจจะลดลงมานะประมาณสัก
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเรามีการ ติดต่อกับทาง Tournament Director ผ่านทาง ทางไลน์ทางโทรศัพท์แล้วก็ส่งภาพไปให้ดู
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเห็นของผมเนี่ยนะถ้าถ้าการแข่งขันที่แมตช์สำคัญสำคัญหรือว่ากรณีที่มี สภาพอากาศจะมีพายุมีอะไรเข้ามาเนี่ยผมเห็นสมควรให้ถ้าใช้แบบ onsite เนี่ยความแม่นยำและความถูกต้องจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากเรามีเนื่องจากเรามีอุปกรณ์
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องวัดประจุค่าไฟฟ้า
ครับ
และ weatherman ได้ดูสภาพอากาศจริงณนาทีนั้นๆครับแบบค่อนข้างจะเป็น
อืม
real time เลยครับ
ครับผม แต่ปัจจุบัน All Thailand Golf Tour ก็เป็น on-site ทุกอันนี่ใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับทางทาง
ครับผม
สำหรับ All Thailand นี่เป็น onsite ทุกแมตช์ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม ก็นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่า All Thailand มีมาตรฐานระดับโลกอีกอันหนึ่งกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจขอบคุณอาจารย์รพินมากๆครับ
ครับขอบคุณคุณหนึ่งเช่นเดียวกันครับครับ
ครับผมไว้เจอกันตอนทัวร์นาเมนต์กลับมาแข่งขันครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับคุณหนึ่ง
ครับสวัสดีครับครับผม
ครับ
ครับท่านผู้ฟังครับนั่นก็คือ นาวาอากาศโทรพินจิตขันทีนะครับ ซึ่งเป็น Weatherman หรือว่าหัวหน้าทีมของ Weatherman ใน All Thailand Golf Tour อีกหนึ่งอาชีพครับที่น่าสนใจเรียนรู้ไปทำกีฬากอล์ฟหรือว่ากีฬาอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลางแจ้ง ที่ต้องการการพยากรณ์อากาศหรือว่าความแม่นยำและความปลอดภัยในการดำเนินการจัดการแข่งขันได้เลยนะครับ ก็ อีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจฝากเอาไว้นะครับใน In Focus กับ All Thailand Golf Tour Podcast วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ